เรียนคณะกรรมการทุกท่าน พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา ดิฉันเด็กหญิงศิรพัฒน์ขันแก้ว
ดิฉันเด็กหญิงปาริดาบุญล่า
และดิฉันเด็กหญิงกมลชนกจาแรง
วันนี้พวกเราขอนำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์ ประเภทซอฟต์แวร์เรื่องโปรแกรม eSchool Area ค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา มีการฝึกความรับผิดชอบ สร้างจิตสำนึก ให้นักเรียนตระหนักถึงด้านคุณธรรม จริยธรรม โดยให้นักเรียนแต่ละระดับชั้น มีการทำเขตบริเวณรับผิดชอบอย่างเป็นระบบ และมอบให้คณะกรรมการนักเรียนเป็นผู้ตรวจ แต่ว่าข้อมูลที่เก็บรวบรวมในแต่ละวัน ไม่ได้นำไปจัดทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ หรือการจัดเก็บยังไม่เป็นระบบดีพอ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้สร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อมาประมวลข้อมูล เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในทันท่วงที ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงได้สร้างโครงงานโปรแกรมประเภทซอฟต์แวร์เรื่อง eSchool Area ของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดาราค่ะ ขอบเขตของการศึกษา 1. กลุ่มเป้าหมาย คณะกรรมการตรวจให้คะแนนบริเวณ 2. ด้านเนื้อหา เนื้อหาโปรแกรม eSchool Area ของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา 3. โปรแกรม eSchool Area ของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดาราค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. มีความรู้เรื่องโปรแกรมตรวจเขตบริเวณรับผิดชอบอย่างเป็นระบบ 2. เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ 3. นำข้อมูลที่เก็บรวบรวมมานำมาเสนอข้อมูลที่ศึกษาค่ะ
วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินการ จากการศึกษาโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่องการพัฒนาโปรแกรม eSchool Area มีรายละเอียดดังนี้ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือหรือเว็บไซต์ที่ใช้ในการพัฒนาโครงงาน 1. ฮาร์ดแวร์ได้แก่โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต 2. ได้แก่เว็บ Google Sheet เว็บ Guide App ขั้นตอนการดำเนินการ 1. กำหนดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนอคุณครูที่ปรึกษา 2. ศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงงานในการสร้างโปรแกรมซอฟต์แวร์ 3. ศึกษาเว็บ Google Sheet ออกแบบฐานข้อมูลการตรวจเขตบริเวณรับผิดชอบของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา 4. ศึกษาเว็บ Guide App ออกแบบโปรแกรมตรวจเขตบริเวณรับผิดชอบของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา 5. จัดทำโครงร่างโครงงานเสนอคุณครูที่ปรึกษา 6. ออกแบบโปรแกรม eSchool Area 7. จัดทำโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์เรื่องการพัฒนาโปรแกรม eSchool Area 8. นำเสนอผลงาน
สรุปผลการอภิปรายผลการดำเนินงาน จากการศึกษาโปรแกรมตรวจเขตบริเวณรับผิดชอบ ของนักเรียนโรงเรียนสมาคมสื่อมวลชนกีฬาสมัครเล่นและดารา พบว่า ถ้าต้องการบันทึกข้อมูลจะถูกจัดเก็บในรูปของ Google Sheet และเมื่อต้องการใช้งาน สามารถดาวน์โหลดไฟล์ออกมาในรูปของ Excel ข้อมูลที่ได้จะถูกประมวลผลสารสนเทศ ในรูปแบบแผนภูมิแท่ง เพื่อสะดวกในการใช้งาน และเสนอคณะกรรมการนักเรียน และให้รางวัลกับห้องเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละเดือน และแจ้งให้ผู้บริหารทราบในลำดับต่อไปค่ะ ข้อเสนอแนะ 1. ความเร็วของข้อมูลแปรผันกับระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต 2. โปรแกรมต้องใช้กับอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาค่ะ
พวกเราสามคนขอขอบคุณค่ะ